วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ห้างนะครับใกล้บ้านนี่แหละครับเพื่อนๆผมขออนุญาตนะเดินเข้าไปครับ ก็มาซื้อของพอดีจ้ะ มี อุปกรณ์ที่ต้องไปซื้อเพราะว่า ไอ้ท่อน้ำนะครับมีปัญหา น้ำรั่วเราก็ต้องไปซื้อข้อต่อมาต่อเพิ่มเติม ปรับปรุงแก้ไขตรงที่เขารั่วนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูในห้างกัน นี่นะครับเพื่อนๆ เดินเข้าแล้วนะประตูเขา เย็นสบาย มีของให้เลือกเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆเยอะมาก ส่วนนี้เป็นส่วนโต๊ะสำนักงาน โต๊ะทำงานที่บ้าน นะฮะ หรือค้าขาย มาหาเลือกได้ครับเพื่อนๆจ้ะมีทั้งโซฟา มีทั้งเตียงนอน นะครับ ก่อนจะไปถึงจุดที่เขาขาย ข้อต่อ PVC นะฮะ ก็ เดินมาเรื่อยๆครับผมต้องการข้อต่อ PVC ขนาด4 หุน เดี๋ยวพาไปตรงไหนเนาะเดี๋ยว เลี้ยวซ้ายไหม น่าจะตรงนี้ เดี๋ยวตามพนักงานไป โอเคเราอยู่ด้านตรงส่วนนี้มั้ง นะ โซนนี้เป็นโซนเครื่อง เขาเรียกเครื่องซ่อมบำรุงนะ ต่างๆ แล้วก็มี อะไร นะอ้าวเจอแล้วครับ นี่เจอแล้วครับ ผมต้องการ ข้อต่อพอดีเลยข้อต่อตรงนะครับนี่ ข้อต่อตรงครับ เอาไปซ่อมท่อน้ำที่เขารั่วนะฮะ เพราะเราต้องปาด ซ้ายปาดขวาออกแล้วก็อันนี้ต่อเข้าไปแล้วก็เราซ่อมตรงบริเวณที่เขารั่ว โอเคนะฮะ เอากี่ชิ้นเนาะ 1 2 3เดี๋ยวหาตะกร้าก่อนนะฮะ โอเคตะกร้าอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย ไป นะ 1 3 4กี่ชิ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ชิ้นก็คง ชิ้นละ3 บาท โอเคครับเพื่อนๆ ก็คงแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมก็ จะออกไปแล้วนะครับสิ้นสุดแล้วแค่นี้นะฮะได้แล้วตามเป้าหมายครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ